โอ้ยจอบวิเศษอีหลีเฮ้ย จอบวิเศษอีหลี ใส่อีกน้อยใส่อีกอ้ายจอบวิเศษ จอบวิเศษอีหลีน่ะ เฮ้ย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 อีหลีบอกแบบที่นี่เฮ้ยจอบวิเศษ อุ้ยแมนแมนแมน ไม่ต้องเฮ็ดเวียกหนักเฮ้ยไม่ต้องเฮ็ดเวียกหนักแล้วป้าทีโถ ป้า ขนาดขุดปุ๊ดเดียวดินี่ขุดแป๊บเดียวดูมึงดูขนาดขุดแป๊บเดียว โอ้ยเอ้ย ยัง
พูดอะไรเนี่ย
อุ้ยมาขุดแป๊บเดียวนึงจอบวิเศษอันเนี้ยเขาห้องว่าจอบวิเศษ
โอ้หลายหลายบ้านเลยเนาะ
หมานบ่หมานบ่หีหมานเด้ จอบวิเศษอันนี้หันเขาห้องว่าจอบวิเศษเนี่ย เห็นบ่มีหมายเลขมันได้จอบวิเศษนี่หัน
พุทธว่าปุดตังเลยเนาะ
เออก็ยังว่าจอบวิเศษ
พุดกันที่กัน
บ่บ่บ่
พุดพุดกันได้
ค่อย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 ขายให้เจ้าเอาบ่สั่น ร้อยหนึ่ง
โอ้ยนัว
เออร้อยหนึ่ง
พุดได้ทุกกองเลยเหรอ
ได้เบิดเลยนี่ได้เบิดไปฮอดพุ่นเลย เจ้าคิดเบิ่งข้นาดค่อยขุดซ้ำนี่เด้อเนี่ยค่อยขุดซ้ำนี่น่ะมองน้อยๆเนี่ยเจ้าคิดเบิ่งข่อยยังได้ตั้งแปดสิบพุ่นน่ะ
โอ โอ
ถ้าหากข่อยขุดยาวไปพุ่นเจ้าคิดว่าข่อยสิได้เท่าใด
้ โอ
มองผูก้พูนไปพุ่นเลยเด้
โอ้
เออมันคือจอบวิเศษนี่หันมันคือจอบวิเศษจากมองใดปุ๊บก็เป็นเงินปั๊บ
เอา
เอาบ่ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
เอาเอาเลยเอา พูดได้หมดเลย
แต่ว่าบ่ได้ขายขาดเด้ บ่ได้ขายขาดมือเอามาว่างเอาให้ข่อยคือเก่าเด้อ
โอเคโอเค
โอเคเด้อเอาอร่อยหนึงโอเคเด้อให้มันมันเด้อจอบวิเศษเด้อไปก่อนเด้อ
โอเค อืม ไม่ไม่จะมีสักใบนึง กูโลดละล้านนะว่าร้อยนึง